สวัสดีทุกคนนี่เต้าหู้เองนะครับ วันนี้เต้าหู้และ TONI SKILL เราจะมาปลูกต้นไม้กันนะครับผม คลิปนี้เป็นรอบของเจ้ากวักพระพรหมด่างครับผม ซึ่งตอนนี้ราคาตลาดก็ตกอยู่ที่ใบละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับผม เพื่อนๆชาวคนรักต้นไม้มือใหม่นะครับ ไม่รู้จักกวักพระพรหมด่างเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับนี่ครับ นี่ต้นที่เราปลูกไว้นะครับผมนี่ครับเพิ่งลงกระถางไปครับ ต้นนี้มีสามใบนะครับผมเนี่ยครับ ราคาตลาดเล่นกันใบด่างๆแบบนี้ครับราคาตลาดใบละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับถ้าต้นนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทครับผม และนี่ครับผม ต้นกวักพระพรหมด่างที่เราจะมาปลูกกันครับผมอันนี้เราชำในกาบมะพร้าวสับได้หนึ่งอาทิตย์นะครับผมนี่ครับ เนี่ยครับ รากเริ่มมาแล้วครับแบบนี้ก็ปลูกได้แล้วครับผม เราจะไปปลูกกันเลยนะครับผม ตามมาเลยครับ อันนี้เป็นกระถางทรงถ้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดผมซื้อมาถ้วย สามสิบห้าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อันดับแรกนะครับเราก็เอา หินภูเขาไฟเบอร์สองนะครับ ลองก้นประมาณหนึ่งถึงสองนิ้วนะครับผมประมาณนิ้วกว่าๆได้ครับ เพื่อให้น้ำระบายได้ดีนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ดินที่เราปลูกนี่ครับ เป็นดินสูตรพิเศษนะครับผม ส่วนผสมของดินมีห้าอย่างใช้ปริมาณเท่ากันนะครับผมมี ใบก้ามปู ดินขุยไผ่ เพอร์ไลท์ ดินคานุมา มะพร้าวสับ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งอย่างเป็นหกอย่างนะครับนั่นก็คือ ขุยไผ่นะครับผมดินขุยไผ่ครับ สูตรนี้ผมใช้ปลูกรับรองเด็ดมากครับ ใช้ส่วนผสมปริมาณเท่ากันเลยนะครับแล้วก็ใส่ดินไปครับ ใส่ดินที่เราเตรียมไว้ครับ นี่ผมผสมดินทิ้งไว้ตั้งแต่นานแล้วครับผม กวักพระพรหมเนี่ยมาชอบ อยู่ที่ดินโป่งๆนะครับผม เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายครับบางคนก็บอกว่าเลี้ยงยาก ผมก็ไม่รู้ว่าคนเลี้ยงยากบางคนบอกรากมันเน่าครับแล้วมันก็ตาย เราก็นี่ครับต้นที่เราจะปลูกนะครับผม แล้วก็เอาไม้ออกนี่ไม้ปักไป สวยมากครับผมกวักพระพรหมด่าง แล้วมีกวักพระพรหมป่าด่างก็สวยครับ เราให้ดูรากเลยนะครับผม ว้าว อาทิตย์เดียวรากเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับผม อันนี้ชำในกาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็จะเอา กาบมะพร้าวสับออกให้หมดนะครับ เพื่อกันไม่ให้มัน รากเน่าเองครับผม แล้วเราก็ใส่ลงไปนี่นะครับ ปึ๊บ ตั้งตรงกลางนะครับจับลำต้นไว้ให้แน่นครับ ปึ๊บ จะรอดหรือจะร่วงครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับผม ปึ๊บ ใส่กระถางทรงถ้วยก็จะสวยกว่านะครับ บางคนก็ใส่แบบ กระถางทรงธรรมดาครับผม แต่ผมชอบใส่กระถางทรงถ้วยเพราะมันกว้างครับทำให้รากมันวิ่งได้ทั่วกระถางครับ เพราะมีพื้นที่ทำให้รากวิ่งได้เยอะครับ แล้วแต่ความ ชอบของแต่ละคนนะครับผม นี่ครับผม ต้นนี้ก็มีราคา มีมูลค่าสองหมื่นกว่าบาทครับ สำหรับเจ้ากวักพระพรหมด่าง เป็นไม้ด่างที่สวยอีกชนิดหนึ่งครับสำหรับชาวคนรักต้นไม้ เพื่อนๆมี ตังก็เก็บสะสมกันได้นะครับผมนี่ครับผม คลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในช่อง TONI SKILL ด้วยครับผม กราบสวัสดีครับ